ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราได้นำรถมาติดตั้งล้อแม็กกับติดตั้งยางให้กับลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้านะครับสนใจในส่วนของตัวแม็กลายไหนนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ตามเบอร์ที่ผมขึ้นไว้นะครับ 063-995-4564 ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กนะครับ หรือยางนะครับ เดี๋ยวผมพาไปรับชมครับผม ดูตัวอย่างด้านหลังนะครับ เรามี ล้อให้เลือกหลายลายนะครับ ลูกค้าต้องการแต่งขอบ 18 ขอบ 20 ขอบ 22 นะครับ ถ้ามีแบบในใจแล้วส่งแบบมาให้เราได้เลย เราทำการติดตั้งให้ครับผม ก็วันนี้นะครับ ลูกค้าเนี่ยได้นำรถมาติดตั้งในส่วนของตัวล้อและยางนะครับสำหรับตัวยางนะครับ เราก็มีให้เลือกนะครับ หลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็น AT HT นะครับ หรือจะเป็น RT ก็มีให้เลือกครับ แต่วันนี้นะครับลูกค้านะครับได้ติดตั้งในส่วนของตัวยาง Cross Leader ครับผม แต่ถ้าลูกค้านะครับสนใจในรูปแบบยางลายอื่น เราก็มีให้ดูครับผม เรียบผิวขรุขระหรือจะเป็นออฟโรดนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการเอาไว้ใช้งานแบบลุยๆ ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ จะเป็นล้อ 20 นะครับ จะเป็นยางขนาดใหญ่นะครับ เอาไว้ใช้ลุยนะครับคันนี้ หรือถ้าลูกค้าต้องการเล็กลงมาหน่อยนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว Max 16 นะครับ ตัวนี้จะเป็นยาง ซูม <coughs> X Tire นะครับผมตัวนี้ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปรับชมนะครับ ว่าในส่วนของคันที่ติดตั้งยางวันนี้เนี่ยติดตั้งในส่วนของตัวยาง Cross Leader ครับผมเดี๋ยวผมพาไปรับชมกันได้เลยครับ